สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดเรื่อง YouTube ที่ได้ไปอ่านมาจะสรุปนะ เนื่องจากว่าครั้งก่อนที่สรุปของดรโรเบิร์ต ลัสติกนะ มีคนเข้ามาดูเยอะมากจนหมอโอแปลกใจเลยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ ก็พอมานั่งคิดดูว่าเป็นไปได้ว่าคนอาจจะชอบฟังบทสัมภาษณ์นะ แต่ว่าฟังไม่ค่อยออกก็เลยมาฟังสรุปของหมอโอดีกว่า ก็ ก็เลยโอเคไปเจอบทสัมภาษณ์อันหนึ่งที่ที่ดีอ่ะ ก็ตรงกับเรื่องที่หมอโอสนใจ ก็เลยนั่งฟังแล้วก็คิดว่าไหนๆเราก็ฟังแหละ เราก็สรุปมาเผื่อเพื่อนๆเลยดีกว่านะคะ เรื่อง Eat High Fat ก็คือกินอาหารที่มีไขมันสูงนะคะ เป็นการกำจัดเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินนะคะนะเขาบอกว่าอันนี้เขาพูดโรเบิร์ต ลัสตินเขาอยู่อเมริกานะเขาก็จะพูดที่ข้อมูลที่อเมริกา เขาบอกคน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกาเนี่ยนะ ก็จะมีจะมีเรื่องของไอ้ metabolic dysfunction นะคะ ก็คือมีภาวะที่มันผิดปกตินะ แล้วก็ เออถ้าเอามาตรวจดูก็จะพบว่ามีอินซูลินมากกว่า ห้า unit per อืม per มิลลิลิตร แล้วก็พบว่าจะมีเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะที่ metabolic healthy ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนปกติ คน ยู เอส เอ สามร้อย ล้านคนน่ะ ก็ตีซะว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนที่จะปกติค่ะ เขาบอกเอ่อทีนี้ดรโรเบิร์ตเขาก็จะสนับสนุนให้เจาะระดับของอินซูลินเลเวลเลยนะคะ แต่ว่า เอ ดี เอ ไอ้ American Diabetic Association อะสมาคมเบาหวานอะของอเมริกา เขาบอกอย่าเจาะอย่าเจาะ เพราะว่าเนี่ยตอนที่เราอดอาหารอยู่เนี่ยนะ มันค่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่มาตรฐาน เขาบอกว่าเนี่ยไอจะ เอ่อค่าอินซูลินเนี่ยมันมีการตรวจมันมีทั้งแบบแพงแบบถูก แล้วก็ถ้าหากว่าอันที่มันถูกเนี่ยนะ มันก็จะไปรวมเอาโปรอินซูลินมาด้วยนะ โปรอินซูลินเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่ามันอาจจะเห็นเลยว่าเนี่ย มันอาจจะสูงนะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติดรโรเบิร์ตเขาบอกว่าอ้าวก็สมมติถ้าสมมติว่ามันสูงใช่ไหมคิดว่าตับอ่อนมันทำงานมากเกินไป เรารู้ว่ามันสูงก็คือสูงไง ก็จะได้รักษาไง เออ ก็ แล้วก็เวลาเราเจาะใช่ไหม เราเจาะค่าเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะไป มันก็จะใช้ดูแนวโน้มได้ เช่นครั้งนี้สูงใช่ไหม หลังจากที่เราเริ่มปฏิบัติตัวดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันลดลงอะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าน่าจะใช้ได้นะคะ เอ่อ แต่ว่า เอ ดี เอ เขาก็จะบอกว่าข้อสองเนี่ยนะ เอ fasting insulin เนี่ยนะ ไม่สัมพันธ์กับความอ้วนนะ แต่ดรโรเบิร์ตเขาก็บอกว่ามันไม่สัมพันธ์กับความอ้วน แต่มันสัมพันธ์กับ metabolic dysfunction ไงเขาบอกว่าคนอ้วนนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะมี ที่จะมีปัญหา อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอ้วนไม่มีปัญหา นะ ส่วนคนผอม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหานะ ทางเดียวที่จะรู้คือ fasting insulin นะ ดร.เขาจะพยายามบอกให้เจาะนะ ค่ะ แล้วซึ่งที่อเมริกาเขาก็มีปัญหาแบบบ้านเรานะ คือหมอเขาไม่เจาะให้หรอก เราไปหาหมอเขาเนี่ยนะ นะ ก็ อืม เขาตัวอินซูลินเนี่ยนะคะ insulin resistant เนี่ยภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยคือมันไม่ยอมทำงานนะอินซูลินมันเอ่อมันจะเป็นตัวบอกเซลล์ว่าเนี่ยมีน้ำตาลเยอะแล้วเอาไปเก็บไว้สำหรับอนาคตนะมันจะเป็น เป็นตัวฮอร์โมนที่จะเก็บพลังงานนะโดยการเอาไปสร้าง fat เนาะเพราะฉะนั้นถ้าอินซูลินเยอะนะไขมันก็จะเยอะนะอินซูลินสูงเลยมันก็จะเปลี่ยนโดยเอนไซม์จืดๆกลายมาเป็นไขมันนะไขมันจืดไปสิ้นสุดที่อะไรที่เบาหวานชนิดที่สองนะคะเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะลดน้ำหนักคือต้องให้ทำให้อินซูลินมันลดลงไม่ว่าจะทางไหนนะคะ ไอ้ด็อกเตอร์เขาก็อธิบายตอนต้นเลยนะเขาอธิบายเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินอย่างละเอียดเลยนะคะว่า ตัวกลูโคสเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินนะ ค่ะโดยกลูโคสเนี่ยปกติเราก็เอาเข้าไปสร้างเข้าไปเก็บในกล้ามเนื้อเนาะโดยการสร้างเป็นไกลโคเจนนะแล้วก็จะมีการ เอาเข้าไป ถ้าหากว่าเข้าไป ไกลโคเจนอ่ะมันเต็มแล้วเขาก็จะต้องเอาไปเก็บเป็นไขมันไขมันก็เอาไปไว้ที่ตับเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าที่ตับมัน มันเต็มแล้วนะอันเนี้ยก็ตับอ่อนก็จะผลิต อินซูลินออกมาเยอะเยอะเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าตับมันไม่ตอบสนองแล้วไงก็คือมี liver insulin resistance นะแล้วก็ยังมี ไออินซูลินที่เพิ่มสูงเนี่ยก็จะไปทำอันตรายต่อเส้นเลือดทำให้เกิดโรคหัวใจนะ ไปทำอันตรายต่อ gland ต่อต่อมต่างๆที่ทำให้เกิดเป็น cancer ก็คือมะเร็งทำอันตรายต่อพวก blood protein แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของความจำเสื่อมด้วยนะคะ นะ แล้วก็การที่มันไป ไปจัดการที่ตับโดยตรงนะ ก็ทำให้ไอตัวไขมันมันไปพอกที่ตับนะแล้วก็ทำให้เกิด ภาวะดื้ออินซูลินนะก็จะมีอยู่สองตัวที่ทำให้เกิดภาวะแบบนี้เลยนะ ตัวที่ไปจัดการกับตับโดยตรงอ่ะและทำให้ตับมีปัญหาก็จะมีเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็ตัวฟรุกโตสไอตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันเข้าสมองได้นะแต่ฟรุกโตสเนี่ยมันจะเข้าเข้าไปที่ astrocyte ก็คือเซลล์เนื้อเยื่อเกี่ยวพันอะในสมองอะนะมันก็จะทำให้เกิด brain fog brain fog นี่ก็มึนๆอะนะค่ะฟรุกโตสแล้วก็แอลกอฮอล์เนาะ อืมจะเข้าไปที่ตับแล้วก็ แล้วก็สมองไอตัว acetyl CoA ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะถูกเอาไปเผาโดยไมโตคอนเดรียนะคะแล้วก็ มันจะมีเอนไซม์ที่มา ถ้าหากว่าไมโตคอนเดรียมันพังนะคะไมโตคอนเดรียมันพังนะมันก็จะมีเอนไซม์ที่มาเกี่ยวข้องนะเกี่ยวข้องสามตัวนะก็คือ เอ เอ็ม พี เอ เอ็ม พี kinase นะอันเนี้ยมันจะใช้สร้างไมโตคอนเดรียที่เพิ่มขึ้นนะการที่มีไมโตคอนเดรียเพิ่ม เอ ที พี มันก็เพิ่มพลังงานมันก็เพิ่มถ้ามันถูกถูกยับยั้งเนี่ยมันไมโตคอนเดรียมันก็ไม่เพิ่มแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอนไซม์ เอ แอล เค นะมันจะไปตัด fatty acid นะคะเพื่อทีนี้พอมันไปโดนยับยั้งใช่ไหม fatty acid มันไม่สามารถที่จะ burn ได้มันก็สะสมแล้วก็ M เอนไซม์ Carnitine protransferase อันนี้ฟังไม่ค่อยชัดนะนะเพื่อไปมันจะเป็นตัวสร้าง carnitine นะคะ ทีนี้ อืมอืม พอฟรุกโตสมันเพิ่มใช่ไหมไมโตคอนเดรียมันทำงานไม่ได้ มันก็ไปสร้างเป็นไขมันเกิดไขมันขึ้นมามากเลย ไขมันเนี่ยมันจะเพิ่มจะสร้างมากกว่าจากกลูโคสมากกว่านั้นอ่ะเจ็ดเท่านะคะ แล้วตัวฟรุกโตสนะเอ่อ ค่ะ นอกจาก อันแรกเลยฟรุกโตสเนี่ยนะมันจะมีกระบวนการที่มันเป็นผลิตเป็น ceramide นะอันนี้มันเป็นไขมันเฉพาะเลยนะ ceramide นี่ด็อกเตอร์เขาบอกก็เหมือนกับขี้หูอะแล้วคิดดูสิถ้าขี้หูมันไปอยู่ในตับอะมันเป็นยังไงล่ะ liver wax นะมันก็จะเป็นพิษเนี่ยเป็นพิษต่อตับนะทำให้เกิด liver insulin resistance นะคะ แล้วก็พิธีกรเขาก็ถามเรื่องความเป็นมาของดรโรเบิร์ตลาสติกเขาบอกว่าเขาเนี่ยจบ เอ็ม ไอ ที นะคือเขาเป็น nutritional biochemistry คือเขาเรียนเป็นนักวิทยาศาสตร์เมืองนอกเนี่ยเขาจะไม่ใช่เรียนเป็นหมอก่อนนะเขาจะต้องเรียนจบปตรีปริญญาตรีก่อนแล้วเขาถึงจะมาเรียนเป็นหมอคนนี้เขามาทางด้าน ไอ้ biochem nutritional biochem คิดดูว่าจะต้องเก่งขนาดไหนแล้วปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก แล้วก็พอเข้ามาเรียนนะเป็นหมอเนี่ยพอมารักษาเนี่ยก็ต้องเชื่อรุ่นพี่ใช่ไหมรุ่นพี่บอกโอ้ไม่มีใครอยากฟังเรื่อง biochem หรอกก็ทำงานของเขาไปทำงานไปสิบห้าปีนะก็เออจนกระทั่งได้มาเป็น neuroendocrinologist ก็คือหมอหมอต่อมไร้ท่อทางด้านสมองเลยนะที่เซนต์จูดนะ ก็ไปเจอเด็กไปเจอว่าเด็กที่มันเป็นมะเร็งนะสี่สิบคนเป็นมะเร็งสมองนะคะก่อนหน้านี้คือพวกน้ำเดิมเนี่ยพวกเด็กพวกนี้ก็จะน้ำหนักส่วนสูงปกติพอมาเป็นมะเร็งสมองใช่ไหมต้องรักษาพอรักษาเนี่ยเด็กพวกนี้มันจะอ้วนอ้วนเนื่องจากว่าเขาบอกว่ามันมี hypothalamic obesity นะเออเขาก็เอาเด็กพวกนี้มาให้กินอาหารแค่ห้าร้อยแคลอรี่ต่อต่อวัน นานหนึ่งเดือนนะแต่เราคิดว่าถ้าเด็กกินน้อยๆมันจะเป็นยังไงมันควรจะผอมใช่ไหมแต่ว่าผลการทดลองมันไม่ผอมนะน้ำหนักมันดันเพิ่มเพราะว่าอะไรเพราะมันมีการเก็บ เก็บพลังงานไปเยอะมากเลยนะแล้วก็มาดูเขาก็มาสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีเรื่องของ ฮอร์โมนเลปตินมีการดื้อต่อฮอร์โมน เลปตินนะ คือสมองเนี่ยมันคิดว่าร่างกายขาดอาหารมันเลยเก็บพลังงานแทนนะทีนี้ก็ เขาก็เลยลองรักษาโดยการ เอ่อเขาก็คิดว่าถ้า เออเออ เขาคิดว่าไอ้ตัวสมองที่มันเสียหายเนี่ยนะมันมากระตุ้นอะ pancreas มันมากระตุ้นตับอ่อนเนี่ยให้สร้างอินซูลินเพิ่มนะเพื่อเก็บเก็บพลังงานเพิ่มขึ้นเขาก็รู้ว่ามันมียาตัวหนึ่งชื่อ octreotide octreotide ตัวนี้มันจะยับยั้งนะยับยั้งอินซูลินที่ที่ตับอ่อนนะมันจะไปกด growth hormone ไม่ให้หลั่งออกมานะก็ลองใช้ในลองเอามาทดลองใช้นะพบว่า พบว่าอะไร พบว่าถ้าใช้กับคนปกติ สี่สิบสี่ คนเนี่ยนะ แปด คนเนี่ยลดน้ำหนักได้ พอลดน้ำหนักลงแล้วอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายเองเลยอะนะ แล้วก็ อืม ภายในหนึ่งสัปดาห์เรียกว่าพ่อแม่นี่โทรมาเลยบอกว่า เฮ้ย ทำไมถึงดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามี สามสิบหก คนที่อินซูลินไม่ได้ลดลงนะ เขาบอกว่าที่มันไม่ได้ลดลงเพราะว่ามันมีภาวะดื้ออินซูลินนะ แล้วก็เขาบอกว่าคนที่อ้วนเนี่ยนะ ก็คือมันมีการส่งสัญญาณนะจากสมองมาที่ตับอ่อนนะ อินซูลินเนี่ย อืม ค่ะ แล้วก็ ปี สองพันหก นะ ปี สองพันหก เนี่ยนะ เขาก็ได้ไปเจอกับในพวกกลุ่มคนที่เขาคุยเรื่อง toxico อ่ะ เขาเชิญให้ด็อกเตอร์ไปไปเหมือนงานกาล่านะ เขาก็เขาก็เลยไปคุยกันบอก เออเนี่ย อะไรที่ทำให้มันเกิดสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันกระตุ้นเนี่ยทำให้เกิดภาวะอ้วนนะ แล้วก็ metabolic syndrome นะ ทีนี้ก็เนื่องจากเขาเป็นหมอเด็กใช่ไหม เขาเห็นเลยว่าเด็กเนี่ยมันเป็นเบาหวานชนิดที่สองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีไขมันในตับสะสมในตับมากขึ้น ซึ่งจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะจาก แอลกอฮอล์เท่านั้น ทีนี้ในเด็กไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะ แต่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ เขาจบจบไอเรียนเรียน biochem มา สามสิบห้า ปี เขาไปค้นหนังสือมาดู เขาบอกอ้าวนี่ไงมันคือกระบวนการจากฟรุกโตสนะ เขาก็เลยเขาบอกว่ามัน metabolize เหมือนกันเลยนะ เขาก็เลยมาดูเรื่องน้ำตาลนะ น้ำตาลเขาบอกว่าเออเนี่ยน้ำตาลที่มันมีอยู่ใน processed food นะ แล้วก็ไออะไรกันน้ำผึ้ง maple syrup อะไรพวกนี้คืออยู่ในอุตสาหกรรมอาหารนะไม่ว่าเราจะรู้หรือเปล่าเนี่ยนะห้าสิบ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลเนี่ยอยู่ในอาหารที่มันเป็น processed food นะ แล้ว พิธีกรเขาก็ถามว่าสรุปว่าส้มเนี่ยดีหรือไม่ดี เขาบอกว่าส้มมาดี แต่ว่าน้ำส้มนะไม่ดีนะ มันไม่เหมือนกัน มันต่างตรงไหน ต่างตรงไฟเบอร์ เขาบอกว่า อ๋อค่ะ ไฟเบอร์เนี่ยนะ มันไม่ใช่อาหารอาหารของเรานะ มันเป็นอาหารของพวกไอ้ microbiome ที่อยู่ในลำไส้นะ เออ ตัว microbiome ก็คือจุลินทรีย์ในลำไส้เรามันจะไปสร้างชั้น mucin layer นะ เพื่อ ถ้าหากว่ามันไม่มีไอ้ชั้นพวกนี้นะ มันจะเกิดไส้มันจะรั่ว มันจะเกิดการอักเสบ แล้วก็มีเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินด้วยนะคะ อืม แล้วก็ตัวไฟเบอร์เนี่ยมันจะเป็นการลดการดูดซึมอาหาร แล้วก็ทำให้อิ่มนะ แล้วก็มีการสร้าง butyrate นะ butyrate เนี่ยพบว่ามันมีฤทธิ์ในการ ป้องกันการอักเสบ แล้วก็ป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยนะค่ะ การที่เราเอาจากส้มใช่ไหมมาทำเป็นน้ำส้มเนี่ยมันไม่มีไฟเบอร์ไงนะ แล้วเขาก็ถามไปเรื่องไอ้โค้กด้วยนะ อันนี้หมอโอก็อยากรู้ โค้กเขาบอกว่าไอ้ตัว อืม โคไอตัว Diet Coke ดีหรือเปล่า เขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าดีนะ มันก็คือครึ่งหนึ่งฮะ half as half as bad นะ ก็คือไอตัวโคลาเนี่ยมันแย่แล้วนะ ไอตัวนี้ก็แย่ครึ่งหนึ่งนะ มันก็ไม่ได้ดีอะนะ แล้วก็ไอตัวสารให้ความหวานเขาบอกว่ามันก็จะไปเอ่อไปเปลี่ยนนะ ไปเปลี่ยนอะไรในลำไส้เนี่ยนะทำให้มันยังมีการทำลายตัวลำไส้อยู่นะ และรสหวานของมันนะก็ไปกระตุ้นสมองเนี่ยนะทำให้หลั่งอินซูลินเพิ่ม แล้วก็ไปเปลี่ยนเรื่องของ gut microbiome อีกแล้ว ก็ทำให้เกิดลำไส้รั่ว แล้วก็มีการอักเสบทั่วไปนะ ไอสารที่ทำให้ไอ sweetener นี่มีอะไรบ้างล่ะ ก็มีพวก sugar alcohol erythritol xylitol นะ พวกนี้มันจะทำให้น้ำเข้ามาในลำไส้เยอะทำให้ท้องเสีย แล้วก็มีการอักเสบทั่วไปนะ เรื่องของเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็มะเร็ง ก็คนคิดว่าถ้าลดแคลอรี่จะลดการเจ็บป่วยนะเขาแคลอรี่เนี่ยมันคือหน่วยทางฟิสิกส์นะคือน้ำหนึ่งกรัมเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มหนึ่งองศานะเราเอามาวัดความร้อนนะ อันนี้เป็นหน่วยแคลอรี่ ก็คือเขาบอกว่าอะไรที่เก็บพลังงานก็จะมีแคลอรี่นะ แล้วก็ตัวฟรุกโตสเนี่ยมันจะไปจะมีสี่แคลอรี่ก็จริงนะ แต่ว่ามันจะไปยับยั้งไมโตคอนเดรียทำให้ได้ เอ ที พี น้อยกว่านะ จะไป inhibit นะ ไปยับยั้ง เอ ที พี อืมแล้วก็พูดเรื่องไขมันด้วยนะคะเขาเอ่อด็อกเตอร์เขาบอก สาม สิ่งในอาหารที่เป็นปัญหาปัจจุบันคือน้ำตาล คือไขมันทรานส์แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อ่ะเขาก็ถามเรื่องจะรักษาภาวะดื้ออินซูลินได้ยังไง เขาบอกว่าให้กิน real food อาหารที่มันเป็นอะไรขึ้นงอกขึ้นมาจากพื้นแล้วก็สัตว์กินอ่ะ แล้วก็ให้ห่างจาก ultra processed food ultra processed food มันเป็นยังไง มันมีน้ำตาลมากเกิน แล้วก็ไม่มีไฟเบอร์ แล้วก็ไอโอเมก้าสามก็ไม่เพียงพอนะ แล้วมันยังมีพวก emulsifier ด็อกเตอร์เขาบอกว่ามันเหมือนกับผงซักฟอกเลย emulsifier อย่างเงี้ยเออลองคิดเวลาซักผ้าสิ แล้วมันต้องไปอยู่ในลำไส้ของคุณนะนะ แล้วก็เขาก็ทำบริษัทด้วย เอ่อ อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดนะ ต้องไปดูในในเอาเองหมอโอขี้เกียจละค่ะ เขาบอกว่าเราจะต้องหลักการรักษาทำไง ต้องกินไขมันเพิ่มขึ้น แต่คาร์โบไฮเดรตกินให้ลดลง เพื่อให้ลดอินซูลินลงนะค่ะเอ่อไมโตคอนเดรียเนี่ยนะของเราเนี่ยมันเป็นไขมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันเนี่ยมันมันก็เพราะฉะนั้นเราจะเรายังไงเราก็ต้องกินไขมันเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตัวโอเมก้าสามนะเอ่อโอในเนี้ยเขาพูดด้วยบอกว่าถ้ากินแซลมอนก็ต้องเป็นแซลมอนแบบไอ้แบบที่ไม่ใช่แซลมอนเลี้ยงเนาะแซลมอนที่เขาอยู่ในทะเลอ่ะมันจะกินสาหร่าย พวกนี้มันจะแพงนะแต่ถ้าแซลมอนเลี้ยงมันกินข้าวโพดเออแบบโหใครจะรู้อ่ะ <laughs> แล้วก็ด็อกเตอร์เขาก็บอกกินเนยนี่โอเคนะก็ก็ใช้ได้ค่ะก็ แล้วก็พูดเรื่อง แอล ดี แอล นะ แอล ดี แอล ก็จะแบ่งเป็นสอง type ก็คืออันใหญ่กับอันเล็ก อันที่มันใหญ่ใช่ไหมมันก็จะเป็นพวกไขมันอิ่มตัว พวกนี้มันไม่ลงไปที่พื้นผิวของหัวใจเอ้พื้นผิวเส้นเลือด แต่ไอตัวเล็กๆอะลงนะ เพราะฉะนั้นให้ระวังตัวเล็กๆค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไอตัว mono unsat ไขมันไม่อิ่มตัวนะ oleic พวกนี้พวกไอ้น้ำมันมะกอกพวกนี้ดีนะ แต่ว่าอย่าอย่าใช้กับความร้อนนะ ต้องไว้ที่อุณหภูมิห้อง ถ้าเอาไปผัด มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัว smoking point มันต่ำนะคะ ถ้าเอาไปผัดมันจะมี double bond เพิ่ม มันก็กลายเป็น trans trans fat ก็มีปัญหาอีกนะ ส่วนไอ้ไขมันที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ก็จะมีพวก canola oil นะ แล้วก็ grapeseed oil avocado oil พวกนี้ก็จะมี smoking point ที่สูงกว่านะ แถมมี double bond หลายอันด้วย แต่ข้อเสียก็คือระวังมันจะกลายเป็น trans fat เหมือนกันนะคะ พวก เขาบอกว่า chronic disease นะ seed oil เนี่ยเพิ่งมีรายงานออกมา สาม สัปดาห์ว่า seed oil เนี่ยเป็นมีความสัมพันธ์กัน แต่ไม่ใช่สาเหตุนะคะ อืม แล้วก็เขาบอกว่าน้ำตาลทำให้เกิด สี่ โรคนะ อันที่ หนึ่ง เบาหวานชนิดที่ สอง โรคหัวใจนะ เออฮะ เอฟ เอ เอ้าจดเองนี่อ่านไม่ออกเนี่ย อันที่สี่ก็คือแคลไอฟันผุนะคะ อือฮึโอ้ย ค่ะ เขาบอกเนยนี่มันไม่มี double bond นะ ก็เพราะฉะนั้นมันก็จะหมุนไม่ได้ตัวตัวพันธะมันมันหมุนไม่ได้ก็เลยกลายเป็นดีเขาเขาให้กินนะ แต่ตัวมาการีนนี่แย่มากนะ กินแล้วทำให้ แอล ดี แอล ลดก็จริงนะ แต่ว่าไม่ไม่ดีนะทำให้เกิดโรคอื่นของโรคโรคเกี่ยวกับไอหัวใจ แล้วก็ เอ็ม ซี ที oil พวกนี้มันก็จะไอ metabolize อย่างรวดเร็ว แต่ว่าต้องไม่เอาไปปนกับอาหารอย่างอื่นนะ ถ้าถ้ากินด้วย ถ้ากินพวกน้ำมันมะพร้าวอะไรนี่ก็โอเคนะ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจคือก็ถามว่าต้องกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเท่าไหร่ ด็อกเตอร์ก็โทษก็ตอบตามตรงว่าคาร์โบไฮเดรตของแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายนะ ถ้าสมมติเราออกกำลังกายใช่ไหมมี เอ เอ็ม พี เค เอ เอ็ม พี kinase เพิ่มเนี่ยมันไมโตคอนเดรียมันก็ต้องเพิ่มนะ ได้ เอ ที พี เยอะแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เยอะ อย่างไมเคิลเฟลป์สนะเขากินวันละ หมื่นสองพัน กิโลแคลอรี่ต่อวันนะ แต่ว่าถ้าไปวัดจริงๆ จะพบว่าเขาใช้พลังงานแค่ หกพัน แคลอรี่ต่อวัน ถามว่าทำไมไม่อ้วนนะ เออไม่อ้วนก็เพราะว่าเขามีไมโตคอนเดรียเยอะนะ แล้วก็เขาก็สรุปสั้นๆว่า โดยทั่วไปคนเราก็กินประมาณ สองร้อย กรัมของคาร์โบไฮเดรตต่อวัน ก็คือประมาณสัก สิบ carb นะหมอโอคิดนะค่ะ โดยประมาณนะนะไฟเบอร์เนี่ยนะเขาถามว่า keto diet กินไฟเบอร์ได้ไหมนะ carnivore diet เนี่ยมันกินไฟเบอร์ไม่ได้นะมันจะพลาดอะไร ตอนนี้เขาบอกเขาเรายังไม่รู้จริงๆนะว่าการไม่กินไฟเบอร์เนี่ยเราจะพลาดอะไรนะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็จะเน้นกิน real food นะคะ แล้วก็ อืม ค่ะ เอ่อ พูดเรื่องไอตัวไฟเบอร์ที่เขาทำขาย แล้วก็สัญลักษณ์ของตัวไอภาวะดื้ออินซูลินนะ ก็จะมีเรื่องของเนี่ยท้องแขนที่หลังอะไรพวกนี้ที่มันจะคอที่มันจะมีสีเปลี่ยนนะนะค่ะ เรียกว่า acanthosis nigricans นะ ก็ แล้วก็มีเรื่องของระดับอินซูลินอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าจะเจอด็อกเตอร์เขาก็บอกว่าเขามีเว็บไซต์ robert lustig dot com โห คลิปนี้พูดไป ยี่สิบ นาทีนี่ขนาดจะย่อแล้วนะ นี่ขนาดพูดไม่หมดนะ คือ คือหมอโอคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่ออกมาเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว แล้วก็แบบเออเขาก็พูดดีอะเนาะ หมอโอเนี่ยชอบด็อกเตอร์ลัสติก เพราะว่าเป็นคนเดียวที่บอกว่าให้ให้กินคาร์โบไฮเดรตได้นะ กินผลไม้ได้ แต่หมายถึงผลไม้ที่มีไฟเบอร์นะค่ะ ก็น่าสนใจนะ ก็อ่ะใครชอบก็หวังว่าเดี๋ยวตัวคลิปเต็มเนี่ยลงไว้ข้างล่างนะค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ